เช้ามื้อนี้ก็ตื่นอยู่เถียงนาน้อยเฮาคือเก่าจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยบ่ได้ตื่นแต่เช้าแรงค่ะ มื้อนี้อากาศบ่ได้หนาวแรงปานใดค่ะ เย็นๆสิบัดหนึ่ง เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะจ้า อีตาเว็นก็สิบ่ทันขึ้นง่าย ตอนนี้ก็หกโมงกว่าละเด้อค่ะ แต่ว่าก็ยังมืดอยู่ หน้าที่หลักๆของปุ๋ยก็คือดังไฟนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินทุกเช้าเลยเด้อจ้า ข้อดีของการนอนนาตื่นเช้ามาก็คือได้สัมผัสบรรยากาศบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ อากาศก็ดีแฮงคักค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศก็สิเย็นๆแหน่จักหน่อยค่ะ คลิปที่ปุ๋ยถ่ายปุ๋ยถ่ายตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ทุกคนมันก็สิแสงบ่พอเด้อจ้า ภาพก็สิเป็นสีมืดๆแหน่จักหน่อยก็ทนเบิ่งเอาซะก่อนเด้อจ้า ปุ๋ยอยากจะถ่ายให้เห็นถึงบรรยากาศยามเช้าๆเนาะค่ะ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ บางมื้อปุ๋ยอาจจะลงคลิปตั้งแต่เช้าเด้อจ้าประมาณตีห้าแต่ว่าบางมื้อปุ๋ยอาจจะลงคลิปยามมื้อแลงเด้อจ้าถ้ามื้อใดมีเวลาตัดคลิป แต่ก่อนปุ๋ยก็บ่ได้นอนนาแบบนี้หรอกนะคะ ทุกคนช่วงแรกๆเนาะค่ะที่ปุ๋ยมาสร้างกระท่อมหลังนี้ไว้ปุ๋ยก็คือแบบปล่อยไว้เลยนะคะพอหลังๆมาค่ะปุ๋ยเอาตั๊กแตนมาเลี้ยงนะคะ คุณยายเพิ่นเป็นห่วงเนาะจ้าย้านตั๊กแตนเสียกับปานนั้นย้านมดเจาะตายกับปานนี้เนาะจ้าเราก็เลยมานอนเฝ้าตั๊กแตนค่ะนอนไปนอนมาก็บ่เมือฮอดบ้านจ้าบัดทีนี้ก็เลยนอนนายาวเลยหลังๆมาค่ะ
เลย
สุขภาพคุณยายก็บ่ค่อยดีเนาะจ้าเป็นโรคเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นห่วงนำตั๊กแตนอยู่นะคะบ่ยอมเมือนอนบ้านเนาะจ้าก็เลยต้องมานอนนานำเพิ่นบัดทีนี้ปุ้ยก็เลยติดใจเนาะจ้าพอได้นอนนามื้อหนึ่งมื้อที่สองนะคะ ก็เริ่มบ่อยากเมือแล้วค่ะ มีพี่ๆบอกว่าผสมเกสรฟักทองให้เบิ่งแหน่เนาะจ้าอันนี้จะเป็นดอกตัวผู้เด้อจ้าทุกคนถ้าดอกตัวแม่เพิ่นจะมีหน่วยติดมานำนะคะเฮาก็จะมาเด็ดดอกตัวผู้แบบนี้เนาะจ้าหลังจากนั้นเฮาก็จะเอาเกสรสีเหลืองๆด้านในนี่นะคะ ทุกคนเอาไปต้วยเพิ่นเนาะค่ะนี่นะคะ ก็คือเป็นการผสมเกสรนะคะ ผสมง่ายๆแบบนี้เลยเด้อจ้าผู้ใดที่เป็นมือใหม่หัดปลูกลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ทุกคนฟักทองติดดีคักขนาดช่วงแรกๆที่ปุ๋ยหัดปลูกนะคะ ปุ๋ยก็บ่รู้คือกันค่ะว่าจะต้องผสมเกสรให้เขานำนะคะ มันก็บ่ค่อยติดหน่วยจ้าพอปุ๋ยลองผสมเกสรแบบนี้เอ้าก็ติดหน่วยดีได้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นปุ๋ยก็เลยเฮ็ดมาตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ฟักทองของคุณยายค่ะใหญ่ไวคักขนาดนะคะมื้อก่อนนั้นคุณตาเพิ่นก็ได้เก็บไปป่นเนาะค่ะ มีผู้ใดเคยกินบ่จ้าป่นฟักทอง หรือจะเอิ้นว่าป่นบักอื้อหรือจะเอิ้นว่าเนียนบักอื้อก็ได้คือกันนะคะ ในทุกๆเช้าคุณยายเพิ่นก็จะไปผสมเกสรทุกมื้อเลยนะคะ บรรยากาศรอบๆเถียงนาเฮาค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้าหน้าต่างของปุ๋ยนะคะบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งไกลๆอยู่จ้าเช้ามื้อนี้พี่อายเพิ่นก็ได้มาเก็บเอาหอมผักชีเนาะจ้าไปเฮ็ดแกงอ่อมว่าซั่นนะคะฝั่งนี้จะเป็นแปลงผักแปลงเก่าเด้อจ้าเดี๋ยวปุ๋ยว่าปุ๋ยจะรื้อออกแล้วก็จะปลูกใหม่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงของคุณยายเด้อจ้าซื้อพันธุ์มาแปดสิบบาทนะคะ กิโลหนึ่งเนาะจ้าปลูกก็สิได้ประมาณนั้นหนึ่งบักใหญ่เลยจ้าส่วนอันนี้จะเป็นดอกผักกาดหินเด้อจ้าคุณยายเพิ่นจะเก็บเอาไว้ถ้าเอาแนวนะคะเฮาจะได้บ่ต้องซื้อเมล็ดเขา ถัดไปก็จะเป็นพริกเด้อจ้าปลูกทั้งพริกเดือนพริกปีนะคะ ผสมผสมกันไปเนาะจ้านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของการสร้างบ้านอยู่นาเด้อจ้าตื่นเช้ามาก็จะมีเวลาได้ย่างเข้าสวนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะค่ะเฮาอยากกินอีหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นเลยเด้อจ้าอันนี้บักพริกปีค่ะกำลังออกหน่วยประมาณนี้เลยก็ได้ยินเขาว่าให้ตัดใบมันออกนำเนาะจ้าหน่วยมันจะได้ด ดกๆแต่ว่าปุ๋ยก็บ่ค่อยมีเวลาเลยค่ะถ้ายามเช้าบ่ว่างนะคะก็คือบ่ได้ย่างมาทางนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งเด้อจ้าที่ปุ๋ยไปเอาเบี้ยมันมานะคะน้องเพิ่นกาไว้เนาะค่ะก็เลยเอามาแปะไว้นะคะมันก็ติดอยู่เด้อจ้าแต่ว่าใบมันคือเป็นด่างๆบุล่ะส่วนบักบวบของเฮาค่ะก็ออกหน่วยเรื่อยๆเลยนะคะหน่วยปุ่มๆป้อมๆแบบนี้เนาะจ้าแต่ว่าเอาไปเฮ็ดกับข้าวแซ่บแฮงคักอันนี้ละเด้อจ้าที่เขาเอิ้นว่าบวบหอมในขณะที่เก็บบวบอยู่นี่ก็คือแบบว่าเสียดายเด้อจ้าเพราะว่ามันหน่วยใหญ่ไวแฮงคักนะคะผ่านไปแค่มื้อเดียวเนาะจ้าหน่วยก็บักใหญ่แบบนี้เลยเก็บไปนำก็คิดเมนูไปนำค่ะว่าสิเอาไปเฮ็ดเมนูอีหยังดีตอนแรกปุ๋ยว่าปุ๋ยจะไปผัดไข่นะคะแต่ว่าคิดไปคิดมาค่ะเฮามีเครื่องในไก่แล้วก็มีไก่อยู่ในตู้เย็นอยู่นะคะก็เลยว่าสิเอาไปเฮ็ดแกงอ่อมไก่ค่ะไปย่างเลาะสวนกลับมาเขาก็พอดีซิกเลยจ้ามักฮุ่งต้นนี้หน่วยล่างสุดเพิ่นก็เริ่มก้นสอดแล้วเด้อจ้าไก่แล้วนะคะจอบทุกมื้อเลยจ้าบัดใดมันสิสุกเนาะคุณยายเพิ่นก็ว่าเก็บเอามาบ่มแน่เพิ่นว่าเนาะจ้าย้านต้นมันโคนเช้ามื้อนี้คุณยายเพิ่นก็ขุดมันแก้วเนาะค่ะทุกคนเนื่องจากว่ามันแบบว่ามันเริ่มสิเน่าแล้วนั่นน่าจ้ามันเพิ่นก็หัวบ่ใหญ่เด้อจ้าประมาณนี้เลยนะคะซ้ำนี่ละจ้าเอาไปนึ่งแซ่บแท้ไดนี่มื้อนี้คุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะขุดขายเนาะจ้าปุ๋ยก็คงจะต้องเอาไปโพสต์ Facebook ละเด้อจ้าบัดทีนี้ผู้ใดสั่งเฮาก็จังสิเอาไปส่งให้จ้าเพราะว่าเฮาบ่อยากเอาไปเลาะในบ้านนะคะมันเทศเนื้อสีส้มแบบนี้เนาะจ้าเฮาก็สิขายกิโลละยี่สิบบาทเนื่องจากว่าปลูกบ่หลายเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยบ่ได้โพสต์ขายทางเพจเด้อจ้าบ่ได้ส่งไปรษณีย์นะคะด้านข้างเถียงนาก็จะเป็นสวนหญ้าเด้อจ้าคุณยายเพิ่นปลูกไว้ให้ตั๊กแตนเนาะจ้าได้เวลาทรายข้าวแล้วค่ะทุกคนปุ๋ยละมักมักบรรยากาศยามเช้าๆยามทรายข้าวแบบนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใดลงคลิปปุ๋ยก็มักเบิ่งคือกันนะคะปุ๋ยเป็นคนมักเบิ่งชีวิตบ้านๆแบบนี้ค่ะนึ่งข้าวฮ้อนๆยามเช้าแบบนี้เนาะจ้าแค่ข้าวโรยเกลือซื่อๆนี่ก็แซ่บบักคักแล้วเด้ค่ะยามเช้าแบบนี้ปุ๋ยก็สินึ่งข้าวเต็มหวดแบบนี้เลยเด้อจ้าบ้านปุ๋ยก็ยังกินข้าวเก่าจากปีที่แล้วอยู่เด้อค่ะเนื่องจากว่าข้าวเฮายังเหลืออยู่นะคะก็ต้องกินข้าวเก่าให้มันเบิดซะก่อนเนาะจ้าใส่ข้าวเสร็จแล้วเฮาก็สิได้ข้าวสองกระติบพูนๆแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าถามว่ากินเบิดบ่สองกระติบก็กินบ่เบิดเด้อจ้าซึ่งบ้านปุ๋ยก็อยู่กันหลายคนเนาะค่ะมีเหลือกินดีกว่าบ่พอกินเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ๆก็สิถามอีกเนาะจ้าว่าปุ๋ยอยู่กันจักคนนะคะก็อยู่กันหกคนเด้อจ้าเดี๋ยวก็สิสงสัยกันอีกเนาะจ้าว่าเถียงนาซ้ำนี่ไปนอนกันอยู่หม่องใดกันแน่บ้านไม้ไผ่หลังนี้ปุ๋ยก็สินอนกับลูกชายเด้อจ้าแล้วก็กับคุณยายนะคะกันสามคนแค่นั้นเองส่วนพี่ชายของปุ๋ยค่ะเพิ่นสิอยู่เถียงอีกหลังนึงนะคะซึ่งย่อให้เพิ่นตั้งแต่โดนหลายปีแล้วค่ะบัดที่นี้คุณตาเพิ่นก็จะนอนเถียงนาหลังเก่าเด้อจ้าส่วนบ้านจ้าตอนนี้ก็บ่มีคนอยู่นะคะก็ปิดเฮือนไว้เนาะจ้าพากันออกมาอยู่นาเบิดซุคนเอาโลดนอนนานี่ก็อบอุ่นขนาดเลยเด้อจ้าตื่นเช้ามาก็สิได้พ้อหน้าทุกคนในครอบครัวเลยนะคะถึงแม้ว่าสินอนกันคนละเถียงนาเนาะจ้าแต่ว่าเวลากินข้าวกินน้ำก็จะมากินอยู่เถียงนาของปุ๋ยเบิดเลยนะคะบักบวบแนมเบิ่งเป็นตาแก่เนาะจ้าแต่ว่าปาดออกมานี่เนื้อพอดีเลยนะคะบ่ทันแก่เด้อจ้าปุ๋ยจะมาลอกเปลือกออกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะไปเฮ็ดแกงอ่อมค่ะเมนูบวบผัดไข่ก็เป็นตาแซ่บจ้าแต่ว่ามื้อนี้หักบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดหลายเมนูเกินไป มื้อคืนเฮ็ดผัดเส้นเล็กใส่ไข่ก็ยังแหน่อยู่เนาะจ้าแล้วก็สิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือไข่พะโล้ให้ลูกชายจ้า เมนูแกงอ่อมไก่นี่ก็บ่ค่อยได้กินปานใดจ้าทุกคนโดนๆสิได้เฮ็ดเทื่อนึง แกงก็จะเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้าปุ๋ยก็จะบ่ได้อธิบายละเอียดขนาดนั้นนะคะ ซึ่งปุ๋ยคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเฮ็ดเป็นอยู่แล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยเองปุ๋ยก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดกับข้าวบ่เก่งนะคะ เพียงแต่คิดว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วมันน่าจะแซ่บมันน่าจะกินได้แค่นี้นะคะ ทุกคน ปุ๋ยก็เพิ่งจะมาเฮ็ดกับข้าวเป็นก็ตอนที่ปุ๋ยย้ายกลับมาอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ แต่ก่อนอยู่กรุงเทพเฮาเฮ็ดแต่งานเนาะค่ะบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวพอกลับมาบ้านนี่ก็คือแม่เป็นคนเฮ็ดให้กินนะคะ บัดที่นี่หลังๆคุณยายเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยต้องลงมือเฮ็ดเองกับข้าวอันใดที่เพิ่นจะกินปุ๋ยจะเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะก็ต้องถามเอาค่ะ หลังๆมาก็เริ่มจับทางได้ละจ้าอันใดที่เฮาเคยเฮ็ดอันใดเฮาเฮ็ดดูจ้าตอนนี้เฮาก็พอเฮ็ดได้แล้วจ้าแต่ว่ามันก็สิมีหลงๆลืมๆเด้จ้ามื้อนี้ก็ลืมค่ะลืมใส่ส้มบักขามเฮาก็ได้เอามาใส่ทีหลังเนาะจ้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะลองชิมรสชาติเบิ่งแล้วก็แซ่บอยู่เด้ล่ะถ้าเป็นแกงอ่อมเฮาก็จะใส่ข้าวคั่วนำเนาะจ้าถ้าเกิดว่าแกงซื่อๆเฮาจะบ่ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้าซ้ำที่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วเนาะจ้าสายเติบแล้วเด้บัดที่นี่เสร็จแล้วเด้อจ้าบัดที่นี่แกงอ่อมไก่ใส่บวบค่ะหน้าตาก็ถือว่าใส่ได้อยู่จ้ารสชาติก็พอใส่ได้คือกันค่ะขนาดนอนนาก็ยังมีของมาขายยามเช้านำเด้อจ้าอันนี้คุณยายเพิ่นต้มข้าวโพดมาขายนะคะทางผ่านเพิ่นพอดีจ้ามื้อนี้บักหลายดีอยากกินข้าวโพดต้มเนาะจ้าก็จัดไปค่ะยี่สิบบาทก็พอแล้วนะคะอีหยังที่เฮาบ่ได้ปลูกเฮาก็ซื้อกินค่ะแต่ว่าอันใดที่เฮาปลูกมันก็ดีค่ะเพราะว่าประหยัดเงินไปได้หลายเลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเฮาก็จะมาเก็บที่นอนเฮาเด้บัดที่นี้มื้อนี้เฮาก็คงจะยุ่งแน่อยู่เด้อจ้าคงจะบ่มีเวลาได้มาเฮ็ดบ้านไม้ไผ่ต่อนะคะเพราะว่ามื้อนี้คุณยายเพิ่นจะพาขุดมันไปขายเนาะจ้าก็ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นซะก่อนตอนนี้ของก็หลายเนาะจ้าเครื่องมือช่างก็อยู่ใต้เตียงพุ่นเต็มอยู่นะคะทุกคนทั้งเลื่อยทั้งอีหยังบุนี่ทั้งตะกร้าสว่านจ้าเยอะแยะแฮงนะคะก็คิดว่าจะเฮ็ดห้องเก็บของอยู่เด้อจ้าแล้วก็พากันคุยกันว่าจะเฮ็ดห้องน้ำนำเด้อค่ะอยู่ข้างๆเนาะจ้าเพราะว่าบ่ทนย่างนะคะมันย่างไกลเนาะจ้าอีกอย่างหนึ่งห้องน้ำอยู่เถียงหลังเก่าก็เป็นแบบว่าโถส้วมธรรมดาเนาะจ้าเฮาก็เลยว่าเฮาสิเฮ็ดใหม่ใกล้ๆกระท่อมของเฮานี่ล่ะจ้าเปิดหน้าต่างออกไปก็จะเป็นประมาณนี้เด้อจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่งแล้วนะคะแดดก็สิส่องแบบนี้เลยจ้าพอเฮาเปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างออกแสงก็สิส่องเข้ามาแบบนี้เลยเนาะจ้าเฮาก็จะต้องกวาดทุกมื้อนะคะทุกคนเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างจะหลายเนาะจ้าเนื่องจากว่าเถียงนาน้อยของเฮาเฮาก็เฮ็ดจากวัสดุธรรมชาติทั้งเบิดเลยเนาะจ้าอีกอย่างหนึ่งห้องมันก็บ่ได้มิดชิดเนาะจ้าช่วงนี้ก็ลมดีคักนะคะบ่จักพัดเอาฝุ่นบ่จักพัดเอาอีหยังมาเนาะจ้าเฮาก็จะต้องกวาดกวาดเช้ากวาดแลงเลยค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะมื้อนี้อากาศเย็นๆแค่ยามเช้านะคะพอสายมาแดดออกแบบนี้ก็เริ่มร้อนแล้วล่ะจ้าปุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ปุ๋ยนะคะทุกคนซึ่งมันสามารถเปิดการมองเห็นให้ปุ๋ยได้หลายเลยนะคะเฮ็ดให้ปุ๋ยมีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำนะคะผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามกดติดตามไว้เด้อจ้าจะได้บ่พลาดในคลิปถัดๆไปของปุ๋ยค่ะคลิปหน้าปุ๋ยสิพาไปขายมันเด้อจ้ามาเบิ่งกันว่าสิขายได้บ่สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ